สวัสดีครับ เอฟ ซี นตีมีดเดินป่าครับ วันนี้ทำเสร็จมา สาม เล่มครับ เป็นเหล็ก Chipper Steel หนึ่งเล่มแบบขัดขาวครับ แล้วก็เหล็ก OH สองสามหก เป็นแบบทิ้งผิวไฟมี สอง เล่มนะครับ เหล็ก สอง ตัวเป็นเหล็กเกรดเดียวกันนะครับ แข็งเหนียวต้านสนิมนะทุกเล่ม ทดสอบผ่านการทดสอบฟันไม้แดงนะครับ ไม้แดงไม้หน้าสี่มาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการเก็บคมใหม่เรียบร้อยเลยนะครับนะ มาพร้อมกับด้ามไม้พยูงทั้งหมดแล้วก็ซองไข่เด็กสีดำนะครับ เป็น <coughs> ลายเคปลาครับ มาดูครับเล่มที่หนึ่งราคาจะถูกหน่อยครับ เพราะว่าเป็นมีดมีตำหนิแต่ใช้งานทั่วไปได้สบายครับนะเพราะว่าอะไรครับเหล็กตัวนี้มันเป็นเหล็กที่เหนียวไม่ไม่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ มามาดูเล่มที่หนึ่งกันก่อนครับ เล่มที่หนึ่งมาสไตล์ในทรงมีดลาบนะครับ นี่ ครับ ราคาครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเป็นเหล็กมีตำหนินะครับ มาดูตำหนิครับตรงนี้ เห็นไหมครับ มีรอยแคร็กตรงนี้ รอยร้าว รอยแคร็กตรงนี้มาถึงแค่ตรงนี้เองนะครับ จากสันมาถึงตรงนี้นะครับ ดูอีกด้านครับ นี่ครับ มาถึงตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ ไม่มีปัญหาในการใช้งานครับ ฟันไม้ได้สบายนะครับ นี่มาในสไตล์ขัดขาวนะครับ ตอนแรกว่าจะเก็บไว้ใช้นะ สวยงามมากๆครับ นี่ ด้ามไม้พยุงปลอกสแตนเลส ความยาวของใบมีดครับ ความยาวอยู่ที่ สิบ นิ้วเต็มเลยทีเดียวครับ สิบ นิ้วเต็ม ใครได้ไปในคุ้มเกินคุ้ม ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้าจุดห้า มิลครับ ห้าจุดห้า เพราะมันเลย ห้า มิลมา แม่สวยงามมาก เข้าด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่ สวยจริงๆครับ แม่กระดาษชุ่มน้ำด้วยนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร นี่ครับ คมหวานๆนะครับ มาพร้อมกับซองไข่เด็กครับ นี่ครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง สวยมากนะ ใครได้ไปคุ้มเกินคุ้มครับ ต่อไปครับเหล็ก OH สองสามหก เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กค้างสต็อกนะครับ นติได้มาจากบริษัทสหมิตรนะ ราคาจะแพงกว่าเพื่อนนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันหมดแล้วหมดเลยนะ หาซื้อไม่ได้แล้วนะครับ หาซื้อไม่ได้แล้ว เหล็ก OH สองสามหก เป็นเหล็กจากสโลวีเนียนะครับ นี่ นติจะไม่ขึ้นงานเย็นนะ เอามาทำเป็นงานร้อนเพราะว่าเราจะได้เหล็ก เราจะได้มีดเยอะขึ้นมานะ ถ้าเป็นงานเย็นเนี่ย ถ้าคัดไซส์ขนาดนี้จะได้มีดอยู่สองเล่มเลยนะ ถ้าตีร้อนจะได้สองเล่ม แต่ถ้าเป็นงานเย็นจะได้แค่เล่มเดียวนะ ราคานะครับ สองพันห้าร้อย บาทครับ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สวยงามมากๆครับ ใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ ทรงนี้ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดเก้า ครับ สิบจุดเก้า นิ้วหรือ สิบ นิ้วเก้าหุ่นครับ ยาวมากนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันมีดหนาอยู่ที่ ห้า มิลครับ อ่ะ เป๊ะเลยครับ ยาว สิบจุดเก้า กว้าง สองจุดหนึ่ง สันหนา ห้า มิล ด้ามจับไม้พยูง สวยมาก เฉพาะซองก็หลักพันแล้วครับ ซองมันใหญ่ยาวครับ สวยมากครับ เหล็ก โอ เอช สองสามหก เล่มที่สามนี่ก็ โอ เอช สองสามหก นะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบจุดแปด ครับ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนะครับ สิบจุดเจ็ด ครับ สิบจุดเจ็ด นิ้ว สิบ นิ้ว เจ็ด หุ่นครับ ความกว้าง สอง นิ้วเต็ม สันมีดหนา ห้า มิล ประมาณ สี่จุดห้า นะครับ สี่จุดห้า มิล อีกนิดเดียวจะ ห้า มิลนะครับ สวยงามนะครับ ดูการปาดผิวด้านซ้ายด้านขวา เห็นไหมครับ ด้ามจับไม้พยุง สวยมาก ใส่ด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่ เหนียวแน่นเป๊ะ มองมุมนี้กันบ้างครับ สวยจริงๆสวยมากครับใส่ซองแล้วสวยกว่าเดิมเลยครับอ๋อลืมเทสคมมีดให้ดูมาคมหวานมากคมหวานเจี๊ยบครับเพื่อนๆชอบเล่มไหนครับ แอดไลน์ใต้คลิปมหานาตีได้นะครับ เล่มที่หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพราะมีตำหนินะครับ ตามที่บอกไปต้นคลิปครับ เล่มที่สอง เล่มที่สาม ราคาเล่มละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นเหล็ก โอ เอช สองสามเก้า ใครสนใจก็แอดไลน์ใต้คลิปมาครับ สวัสดีครับ